ชุมพลบุรีเขตทุ่งกุลา เมืองปลาไหล ผ้าไหมสวย รวยเข่ามะลิหอม งามพร้อมลำน้ำมูลครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้ครับ ท่านได้พบกับไอ้ต้มเปรตปลาไหลครับผม ได้อาหารแล้วมื้อนี่มีทั้งงูทั้งปลา ปลาไหลแล้วก็ปลาช่อนครับ งูหัวโผล่แล้ว เดี๋ยวจะจับ งูครับงูงูเอางูออกก่อนไม่มีทั้งงูทั้งปลาทั้งงูปลาเดี๋ยวดิเอาไปขังไว้ครับ ได้ปลาไหลแล้วก็ปลาช่อนนะครับ ปลาไหลแล้วก็ปลาคอครับอาหารหนึ่งตัว
งูหรือปลา
ต่อไปปลาไหล
งูหรือปลา
ปลาไหล
ปลาไหลลูก ปลาไหลไงสิเอาเฮ็ดกินสิ
ที่ต้มแล้วต้มเป็ด
สิแสดงว่ามันมีลูกหลายอยู่
วิธีจับปลาไหลต้องเบา วิธีจับปลาไหลต้องเบา
อย่าหาถุงไว้แม่ใส่
จับปลาไหล
โอ้
ปลาไหลครับ วิธีจับปลาไหลไม่ไก่ วิธีจับปลาไหลครับ
มันเหี่ยวใส่ตาตาบอดเลย
วิธีจับปลาไหลครับ ครับนี่คือเครื่องต้มปลาไหลครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกกระเทียมเกลือนะครับ นี่ใส่เข้าไปในครกเลยครับ แล้วห่อตำพอบุบครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือกระชายครับ ใส่กระชายประมาณหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวก็จะมีแง่งอยู่ประมาณสี่ห้าแง่งนะครับเนาะใส่กระชายเข้าไปนะครับ ที่ลืมไม่ได้ เราจะตำเครื่องปรุงพวกนี้พอ พอเครื่องบุบครับ แล้วก็จะนำไปใส่ตอนที่น้ำยังไม่เดือดครับ มี แล้วก็ตำพอบุบครับมีกระชาย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม หอมหัวแดง กระเทียมครับ แล้วก็ ตะไคร้นี่ครับ ที่เขาต้องตำเพราะว่าต้องการกลิ่นหอมแล้วก็ ต้องการ น้ำต้มเปรตที่ รสชาติที่เข้มข้นครับ เดี๋ยวไป เบื้องการใส่เลยครับ เราจะใส่มะขามเปียกลงไป นะครับมะขามเปียก นี่ครับ คือการต้มเปรตปลาไหล ในลักษณะของการต้มด้วยน้ำน้ำเย็นครับจนเดือดในที่สุดครับ ก็จะมีหน้าตาอยู่ในลักษณะนี้ครับ คือการต้มเปรตปลาไหลครับ ครับนี่คือ หน้าตาของการ ต้มเปรตปลาไหล เริ่มต้นด้วย น้ำเย็นจนกระทั่งเดือดครับ นี่คือสูตรของที่ทำให้เนื้อปลาไหลนั้นแตกน่ารับประทานครับ น่ากินนะครับ ครับนี่ก็คือเครื่องปรุงรสชาตินะครับเนาะ ก็มีน้ำปลาร้าแล้วก็ ผงชูรสแล้วก็น้ำปลาครับ ที่เราสิไปปรุงรส ตอนที่ น้ำต้มปลาไหลเดือดแล้วก็ ใกล้ที่สุกได้ที่นะครับเนาะ เดี๋ยวไป ตามชมต้มเปรตปลาไหลครับ ไปครับน้ำปลา รสครับ ใส่เข้าไปครับต่อไปก็เราก็ใส่ต้นหอมผักชีครับ ต้นหอมผักชี นะครับ ต่อไปเราก็ใส่ กระเพรานะครับ ลงไปนะครับ โดยเก็บมาจากสวนเนี่ย ใบกะเพราที่เก็บมาจากสวนเมื่อกี้ครับสดๆพร้อมที่จะปรุงแล้วก็ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะยกลง ต่อไปจะชิมให้ดูครับอันนี้ พร้อมที่จะยกลงแล้ว นี่คือ เกียรตัวกินไข่เกียรปลาไหลกินน้ำแกงครับลองชิมดูอ่า ต้องเป่าก่อนครับ โอ้โห รสชาติ กลมกล่อมครับ ออก ครับนี่ก็คือ ต้มเปรตปลาไหลเนาะตัวนี้ก็ ประมาณเกือบโลแล้วครับ อันนี้คือหน้าตา ต้มเปรตปลาไหลครับ ที่อยู่ในหม้อไฟนี่ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่ามันรสชาติ แล้วก็เนื้อมัน สิน่าทานขนาดใดครับ สำหรับต้มเปรตปลาไหลนั้น อุดมไปด้วยโปรตีนครับ แล้วก็พวกเครื่องต้มต่างๆนี่เป็นสมุนไพรครับ เดี๋ยวเรามา ชิมต้มเปรตปลาไหลกันเลยครับ นี่คือ ตัวปลาไหลนะครับเดี๋ยวดูความ ก่อนเดี๋ยว ปลาไหล เป็นอาหารชั้นยอดของ ภาคอีสานครับ โดยเฉพาะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพราะว่าปลาไหล สีเป็นปลาไหลสีออกไปทางสีท้องๆครับ เนื้อนุ่มหวานครับเวลาต้มนะครับ ต้องเป่าครับหม้อไฟมันร้อน อืม ครับสำหรับคลิปนี้ต้มปลาไหลต้มเปรตปลาไหลนะครับ ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะโดยเฉพาะ ของชาวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ชื่อเสียงก็ โด่งดังไปไกลนะครับเพราะว่าอาหารทุกชนิด เฮ็ดด้วยปลาไหลครับ ก็มีเทศกาลในงานกินปลาไหลครับของอำเภอชุมพลบุรีคือกันครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าโควิดหมดแล้วก็อย่าลืมมา เที่ยวครับงานปลาไหลของอำเภอชุมพลบุรีครับในในคราวหน้านะที่หมดโควิดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากอาหารนั้นโอชะนะครับ คือต้มเปรตปลาไหลครับ ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นครับ ไว้พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สำหรับ ต้มเปรตปลาไหลมื้อนี้ครับฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม